ผมว่าอาจารย์ธนพรพยายามยุให้ส้มจับมือกับน้ำเงินเพื่อล้มแดง ทั้งที่เป็นไปไม่ได้เพราะส้มเกลียดชนชั้นนำฝ่ายจารีต แต่น้ำเงินกับเหลืองหมายถึงสนธิจตุพรและเจตก็แข่งขันกันเพื่อเอาใจฝ่ายจารีต ดังนั้นไม่ควรให้ราคาอาจารย์ธนพรครับ แต่เรื่องทุน เส้นอะไรเนี่ยทุน อ๋อแต่เรื่องทุนบวกส้มอันนี้เห็นด้วยกับอาจารย์จ๊ะครับ
ด้วยความเคารพ ดร.ธนพรเนี่ย ไม่ได้ยุส้มให้ไป ผสมพันธุ์กับ ลุงเน
ลุงนัน
และลุงนัน
อืม
ฟังให้ดีนะ ธนพรเขาบอกว่าจตุพรบวกสนธิไม่พอ
อืม
ถ้าจะมีพละกำลังจริงๆมันจะต้อง เนบวกนันเนวินบวกกำนัน จึงจะมีพละกำลัง เพราะเนกับนันเขามีพละกำลังในการต่อสายทุนได้
อืม
ถูกไหม ขณะเดียวกันนันก็ยังต่อสายคู่อำนาจเก่าได้
อืม
ถูกไหม
อ่ะใช่
ขณะที่เนมีทักษะในการจัดตั้งมวลชน มีทักษะในการทำม็อบในอดีต
อืม
ถูกไหม มีทักษะในการสลายม็อบในอดีตด้วยทั้งทำม็อบทั้งสลายม็อบ
อ่ะใช่
ครบเครื่อง ถูกไหม
ประสบการณ์เพียบ
เรื่องสายทุนสำหรับ เนวินไม่ใช่ประเด็น เรื่องต่อสายขั้วอำนาจเก่า กำนันก็ยังทำได้
อืม
ถูกไหม โอเค
อืม
คู่นี้ถ้าเขา tag team กันแล้วถ้าจะล้มรัฐบาลจะล้มทักษิณมันสมน้ำสมเนื้อมันมีลุ้นมันสนุกเกมนอกสภาสนุกแน่ๆ
ใช่ ใช่มันเห็นไหมมันมีหลายปัจจัย
แต่ทีนี้ดร.ธนพรแกก็บอกว่า ถ้าสีส้มไปบวกกับสองลุงลุงเนลุงนัน
เนนันส้ม
absolutely สมบูรณ์แบบล้มได้ทันที
แล้วเป็นไปได้เหรอ
ล้มได้ทันที
เอางี้ก่อน
คืองี้แกพูดในเชิงคณิตศาสตร์การเมือง
เนี่ยมีคนถามมา
ในเชิงคณิตศาสตร์การเมือง ในเชิงคณิตศาสตร์การเมือง คือเวลาวิเคราะห์นะมันก็สาย solution หลายๆ solution
มีหลายทางเลือกอ่ะ
หลายๆ solution
อันนี้บวกอันนี้เป็นอย่างนี้อันนี้บวกอันนี้เป็นอย่างนี้หลายทางเลือก
หลายๆ solution ถ้าสีส้มไปบวกกับเนกับนัน เกมในสภาก็น่าสนใจ บวกกับเกมนอกสภา อัดกันเข้าไปมันสามารถสร้างจุดเปลี่ยนได้เร็วเท่านั้นแหละ
เขาถามต่อเนนันส้มมีโอกาสเกิดขึ้นไหมในความคิดพี่หมาแก่
หลายคนก็วิจารณ์ว่าวันไหนที่ส้ม ไปผสมพันธุ์กับเนและนันวันนั้นคือวันนับถอยหลังของสีส้ม เท่านั้นเอง
อืม
ถูกไหม
แสดงว่าเป็นไปได้ยาก
ถูกไหม
อืม
ถูกไหม
อืม
เพราะถ้าคุณทำอย่างนั้นหมายความว่า ประชาชน กับภูมิใจไทยต้องจับมือกันตั้งรัฐบาลใช่ไหม
อืม
ถูกไหม ถูกไหม
ใช่ถ้าจะไปถึงจุดนั้นนะแล้วถ้าเป็นคิดเป็นแบบสมการนะอืม
คือสองพรรคนี้บวกกันไอ้200เนี่ยมันหาได้
ใช่
ถ้าเขาจับมือกันและได้ถึง200เชื่อเถอะพรรคเล็กๆ5 เสียง10เสียงประเดี๋ยวเขาก็จะไหลมารวม
เดี๋ยวมาเอง มาเองนั่งเฉยๆเลยรออยู่บนหอคอย
มันก็คงจะเกิน200อาจจะเผลอไปถึง250เพราะถ้าจะตั้งรัฐบาลได้อย่างมั่นใจมันตั้ง250
คนเกินครึ่ง
เขาอาจจะหาได้ เขาก็อาจจะหาได้เขาอาจจะหาได้แต่ว่ามันจะเกินครึ่งไปได้แค่ไหนมันจะบริหาร
เมื่อถึงเวลาไง ปิ่มปิ่มลุ้นลุ้น
แบบอกสั่นขวัญแขวนทุกวันหรือไม่อันนี้ไม่รู้
มีคนตอบแล้ว
อันนี้ไม่รู้
วันนั้นคงไม่มีค่ะ
ก็รู้ก็ไม่ได้ว่าอะไร ฟังให้ดีใจเย็นๆส้มทั้งหลาย ก็บอกแล้วไงถ้าถามผมว่าส้มเนี่ย มีโอกาสจะไปบวกกับเนกับนันไหม ผมก็ตอบว่าถ้าวันไหนที่ส้มไปบวกกับเนกับนันวันนั้นก็นับก็คือวันนับถอยหลังของสีส้มก็เท่านั้นนั่นเอง แต่ถ้าถามว่าในเชิงคณิตศาสตร์การเมืองตัวเลขบนเศษกระดาษ บวกบวกบวกมันมีโอกาส ถูกไหมล่ะ
นันไหนก็คือลุงกำนันเนไหนก็คือคุณเนวินส้มไหนก็คือพรรคสีส้มเข้าใจไหมคะ
อ่ะต่ออ่ะต่อต่อ อ่ะต่อ อ่ะต่อ
อ่ะ